สีฟ้าคันนั้นให้เละ
ชนเลย
ยังอยากพุ่งชนสักหน่อยชน บี เอ็ม สีฟ้าคันนั้นให้เละ อย่าหาว่าฉันว่าไปชน บี เอ็ม คันนั้นให้เละ
ทนไม่ไหว พอเถอะ
ฮะ
คุณชายน้อย
นั่นดิ
เออนั่นดิ
จี
อะไรอ่ะ
ผมขอร้องได้ไหมหยุดแหกปากเถอะครับดูสิลูกค้าผมไม่เหลือสักคนเลย
พูดได้ไงกันน่ะ รถทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไม่เห็นเหรอ
เออใช่
นั่นไงตรงนั้นก็จะมีอยู่คนน่ะเห็นไหม
แค่คนเดียวผมจะทำธุรกิจได้ยังไง
ผมว่าเพลงเขาก็เพราะดีนะ
อ้าว
คุณชอบเหรอเนี่ยหูถึง
ชอบสิครับ
มีคนชอบด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่แหละ
อืม
สัมผัสถึงจิต
มีคนประเภท
เถอะ
วิญญาณเราได้
นี้ด้วย
วงจีเสียงหรูอี้ถูกต้องไหมครับ
อืม
ผมว่าดนตรีของพวกคุณมีจิตวิญญาณมากเลยละ
เห็นไหม
มันเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องต่อความยุติธรรมของโลกใบนี้
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล่าวประณามและร้องเรียนเจ้าของรถ บี เอ็ม สีฟ้าคันนั้น
อืม
มันช่างบ้าระห่ำและเปิดเผย สมจริงสุดๆ
ปรบมือสิครับรออะไรคุณเข้าใจผมอะพี่ชาย
อืมปรบมือปรบมือดิ
เออเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ชายคุณเข้าใจดนตรีเหรอผมเปิดบาร์มาตั้งหลายปีไม่เคยได้ยินดนตรีที่ไล่แขกขนาดนี้มาก่อนเลยนะแล้วยังจะมาจิตวิญญาณอะไรอีกล่ะโอ้ยเซ็ง
ไม่มีรสนิยมเลยอ่ะ
โอ้ดีจัง
ยังยังยัง
เอายัง ยังยังยัง โอ้โหโอ้โหเก่ง เออ
โอ้โห
โอ้โห เก่ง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 
โอปป้าจ๋าเยี่ยมมากเลยพี่ชาย
โอ้
<laughs> เฮ้ย
อึ้งเลยอ่ะ
พี่ชายครับ ถึงผมจะไม่เข้าใจในดนตรีมากนักแต่ผมคิดว่าดนตรีก็คือเครื่องมือศิลป์ที่แสดงถึงความรู้สึกในใจและทัศนคติต่อโลกนี้ วงดนตรีอย่างจีเสียงหรูอี้คนหนุ่มไฟแรงและมีพลังอันเต็มเปี่ยม เราควรให้กำลังใจวงดนตรีแบบนี้สิ จริงไหม
พูดดีมากเลยครับพี่ชาย คุณนี่เป็น soulmate ของผมเลยในที่สุดผมก็เจอคุณสักที <laughs> เออ เออพี่ชาย ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรบอกผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมดูแลพี่เองอะ
จะดูแลผมเหรอ
ใช่ก็ผมชอบพี่อะ
ได้สิ
งั้นเอางี้ คืนนี้พี่กลับบ้านกับผม พวกเรามาคุยกันหน่อยดีไหมอะ
ได้เลย
ไอฉีอีชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。